สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตปลื้มหงแดงนะครับโชว์ character แชมป์หลังเปิดบ้านทุบสาลิกาดง อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับเชื่อว่าพลพรรคหงแดงแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความกระหายของทีมที่ต้องการคว้าแชมป์หลังเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ต้อนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ ประตูจาก 2 กองกลางอย่างโดมินิก โซบอสไลและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ช่วยให้ลิเวอร์พูลขยับทิ้งห่างทีมอันดับที่ 2 อย่างอาร์เซนอลไปไกลถึง 13 คะแนนโดยช่วงก่อนหน้านี้หงแดงดูเหมือนมีปัญหาในเกมกับเอเวอร์ตันวูลแฮมตันและแอสตันวิลล่าแต่ล่าสุดพวกเขาก็คืนฟอร์มด้วยการบุกไปปราบแมนซิตี้ 2-0 และทุบนิวคาสเซิลด้วยสกอร์เดียวกันนะครับ สล็อตซึ่งถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามเป็นระยะเวลา 2 นัดกล่าวหลังจบเกมว่าสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผมมากที่สุดคือความแข็งแกร่งทางจิตใจที่แสดงออกมาในทั้ง2เกมล่าสุดหลังจากที่เจอกับเอเวอร์ตันวูลแฮมตันและวิลล่ามันทำให้บางคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับทีมของเราบ้างเล็กน้อยโดยทั่วไปแล้วเมื่อคุณถูกตั้งคำถามคุณมักจะเห็นการทำงานที่เข้มข้นมากขึ้นซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าคุณได้รับคำชมมากเกินไปคนจำนวน8ใน10คนก็มักจะรู้สึกพึงพอใจไปกับมันมีเพียงแค่คนอีก2ใน10เท่านั้นที่ยังไม่หยุดพักและมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายซึ่งจิตใจแบบนั้นเองที่เราได้เห็นในค่ำคืนนี้พวกเขาเหมือนค้นพบแรงขับพิเศษที่ทำให้ทุ่มเทมากขึ้นแม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบแต่จิตใจของทีมกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งและนั่นสะท้อนผ่านผลงานโดยรวมของพวกเราไม่ใช่แค่รายบุคคลแต่มันคือการทำงานร่วมกันของทั้งทีมขณะเดียวกันแม้จะเหลือโปรแกรมอีกแค่10เกมในพรีเมียร์ลีกแต่สล็อตก็ยังพูดถึงโอกาสคว้าแชมป์ในตอนนี้เนื่องจากต้องการกำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงสัปดาห์หน้าโค้ชชาวดัตช์ในวัย 46 ปีกล่าวต่อว่าผมไม่เคยสนใจกับสถานการณ์ในตอนนี้เพราะไม่ได้ใส่ใจกับมันจริงๆสิ่งที่ผมคิดถึงในตอนนี้ก็คือเปแอสเช ผมได้ดูพวกเขาเล่นกับแมนซิตี้และรู้สึกทึ่งกับคุณภาพของทีมพวกเขาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับเราและแทบจะไม่แพ้ใครมาเป็นเวลานานแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดตอนนี้ส่วนเรื่องพรีเมียร์ลีกและอันดับตารางคะแนนผมจะพักความคิดเกี่ยวกับมันไว้ก่อนจนกว่าจะสิ้นสุดการแข่งขันกับเอเชียจากนั้นค่อยหันมาสนใจพรีเมียร์ลีกอีกครั้งซึ่งจะเป็นเกมกับเซาท์แฮมป์ตันขณะที่เอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของนิวคาสเซิลกล่าวถึงการประจายให้กับลิเวอร์พูลว่าผมคิดว่าเราเล่นกันได้ค่อนข้างดีแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือ2ประตูที่เราเสียไปเราไม่ควรเสียประตูจากสถานการณ์เหล่านั้นทั้งที่ทีมมีผู้เล่นแนวรับกลับมาเพียงพอที่จะป้องกันแต่กลับไม่ประกบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ดีนักผมผิดหวังจริงๆกับการเล่นในบางจังหวะของเราแต่การเล่นในจังหวะกรอบเขตโทษผมคิดว่าเราทำได้ดีมันอาจไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดของเราแต่เรามีช่วงเวลาที่น่าพอใจ สุดท้ายเอ็ดดี้ฮาวยังเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อิชักกองหน้าฟอร์มแรงของทีมที่ไม่ลงเล่นในเกมนี้จะกลับมาสู่ทีมทันเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในเดือนหน้าโดยระบุว่าเราหวังแบบนั้นเราไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาเราคงไม่ต้องพูดก็รู้ว่าเขาสำคัญแค่ไหนและผมก็เชื่อว่าคุณเองก็สังเกตเห็นเรื่องนั้นแล้วการตัดสินใจเกิดขึ้นล่าช้าหน่อยประมาณช่วงเที่ยงวันเพราะก็มีอาการแปลกๆตรงขาหนีบ ราฟายกย่องซาลาห์สุดยอดมืออาชีพแม้สัญญาใหม่ไม่คืบหน้า ราฟาเอลเบนิเตสอดีตยอดกุนซือลิเวอร์พูลออกมากล่าวชื่นชมโมซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์หงแดงว่ามีความเป็นมืออาชีพอย่างมากตลอดซีซั่น 2024 ถึง 2025 แม้จะมีกระแสข่าวเกี่ยวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนมาตลอดก็ตามนะครับ สัญญาฉบับปัจจุบันของดาวยิงทีมชาติอียิปต์ในวัย 32 ปี จะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามเบนิเตสยังคงประทับใจกับผลงานที่โดดเด่นของซาลาห์แม้ล่าสุดแข้งรายนี้จะยอมรับว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น เบนิเตสซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์เกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบนิวคาสเซิล 2-0 เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาให้กับ TNT Sport สื่อกีฬาชื่อดังกล่าวว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เราต่างทราบเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาแต่ผลงานที่เขาแสดงออกมาในทุกๆสัปดาห์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้จัดการทีมที่จะได้เห็นแบบนี้ วันก่อนผมได้ฟังการสัมภาษณ์ของเขาที่พูดถึงการเตรียมตัวทั้งร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับการแข่งขันคุณจะเห็นได้ว่าเขายังคงสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมแม้สัญญาของเขากำลังจะหมดลงนั่นบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพที่สูงมากนอกจากซาลาห์แล้วกัปตันทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และรองกัปตันทีมอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนก็มีอนาคตไม่แน่นอนเช่นกันโดยเบนิเตสซึ่งมีประสบการณ์การคุมทีมอย่างยาวนานถึง 39 ปียังแนะนำแนวทางให้แก่อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลเกี่ยวกับวิธีการจัดการสถานการณ์เหล่านี้ เบนิเตสกล่าวต่อว่าสิ่งแรกที่ผู้จัดการทีมต้องทำคือพูดคุยแบบตรงไปตรงมากับนักเตะเพื่อดูว่าพวกเขามีความคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงอะไรที่จะบอกคุณหรือเปล่าเมื่อคุณทราบถึงสิ่งนั้นแล้วคุณก็เริ่มสร้างแผนการทำงานเพื่อดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขาออกมา และในขณะเดียวกันก็ตอบสนองเป้าหมายของสโมสรด้วย หากชัดเจนว่าเขาจะอยู่หรือไปคุณก็สามารถดำเนินงานไปตามแนวทางนั้นได้แต่ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาผลงานของทีมให้ดีจูงใจพวกเขาให้ทำงานหนักและสร้างสภาพแวดล้อมแห่งชัยชนะหากผลการแข่งขันเป็นไปด้วยดีบางทีนักเตะเหล่านั้นอาจเปลี่ยนใจและเลือกอยู่ต่อเพราะพวกเขารู้สึกว่าอยู่กับทีมที่กำลังประสบความสำเร็จร่วมกัน แน่นอนว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองบางครั้งคุณก็สามารถเรียกตัวพวกเขามาคุยกันตรงๆได้แต่ก็มีบางคนที่ไม่สามารถพูดได้โดยตรงหากเอเย่นไม่ได้อยู่ด้วยซึ่งนั่นสะท้อนอะไรบางอย่างและอาจหมายความว่าพวกเขาอาจกำลังจะย้ายออกไปก็เป็นไปได้ สล็อตยกโซบอสไลสุดสำคัญกับหงแดงชี้สมควรได้รับคำชื่นชมมากกว่านี้ อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลให้ความคิดเห็นว่าโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์จอมฟิตของลิเวอร์พูลไม่ได้รับการยอมรับมากเท่าที่ควรหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่พาทีมเปิดแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 ในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา จอมทัพทีมชาติฮังการีซัดประตูให้กับทีมขึ้นนำ 1-0 ในครึ่งแรกนอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและเกมรับตลอด 90 นาทีโดยสกัดบอลสำเร็จถึง 4 ครั้งและแย่งบอลกลับคืนมาได้ถึง 8 ครั้งพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครองสล็อตกล่าวผ่าน TNT Sports สื่อกีฬาชื่อดังว่าผมมองว่าเขามีบทบาทสำคัญกับทีมตลอดทั้งฤดูกาลแม้บางครั้งสิ่งที่เขาทำอาจไม่ได้รับความสนใจมากพอวันนี้เขาทำประตูได้ซึ่งถือว่าสำคัญมากแต่นอกจากนั้นสิ่งที่เขาช่วยเราได้จริงๆคือความขยันในการแย่งบอลกลับคืนมาและการเก็บบอลจังหวะ2ของเขา เขาวิ่งเหมือนกับเรามีผู้เล่น2คนอยู่ในสนามสิ่งนี้ต่างหากที่สมควรได้รับเครดิตแต่มันดีที่เขาเริ่มทำประตูได้เช่นกันเพราะสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่คุณต้องทำหากคุณเป็นกองกลางตัวรุกที่สวมเสื้อลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้เจมี่ กาลเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลเคยวิจารณ์โซบอสไลว่าผลงานของแข้งรายนี้นั้นยังไม่คุ้มค่าตัวเท่าที่ควรโดยกล่าวว่าผมไม่ได้ชื่นชอบโดมินิกโซบอสไลมากนักเขามีศักยภาพด้านร่างกายยอดเยี่ยมก็จริงแต่ในฐานะผู้เล่นเบอร์ 10 เขายิงได้เพียงแค่3ลูกเท่านั้นอย่างไรก็ตามหลังจากคำวิจารณ์ดังกล่าวของเจมี่ กาลเกอร์ตัวเลขในเรื่องเกมรุกของโซบอสไลก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนโดยในเกมที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเขามีส่วนด้วยการซัดไป1ประตูและทำอีก1แอสซิสต์ขณะเดียวกันหลังจบเกมกับนิวคาสเซิลโซบอสไลก็เปิดใจว่าผมมีความสุขมากที่ได้ช่วยทีมสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมคือทีมและหากผมสามารถทำประตูได้ต่อเนื่องก็ยิ่งทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นไปอีกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นจ่าฝูง ยอมแล้วจ้าอาร์เตต้ายอมรับปืนหมดลุ้นแชมป์หลังพ่ายเจ้าป่าการเปลี่ยนตัวของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลสะท้อนถึงความแตกต่าง มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตอนแรกเคยประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมยกแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลเด็ดขาดโดยบอกว่าข้ามศพเขาไปก่อนแต่หลังจากปืนใหญ่บุกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ดูเหมือนว่าความหวังในการคว้าแชมป์ของเดอะกันเนอร์จะลิบหลี่ลงจนแทบมองไม่เห็นเลย เกมดังกล่าวอาร์เตต้าเลือกส่งเคลนเทนนี่ลงสนามเป็นตัวสำรองคนแรกซึ่งแสดงให้ถึงความสิ้นหวังของอาร์เซนอลในการพลิกสถานการณ์ขณะที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเลือกส่งวัตรุเอนโดลงมาเพื่อรักษาสกอร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของขุมกำลังและแท็กติกของทั้งสองทีม การเปลี่ยนตัวของอาร์เซนอลในเกมนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่นการส่งอเล็กซานเดอร์ชินเจนสโกลงมาแทนที่จอร์จินโยหรือราฮิมสเตอร์ลิงลงมาแทนที่อีธานเอ็นวาเนรีขณะที่หงแดงเลือกส่งเอนโดลงมาเพื่อปิดเกมซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเฉียบขาดในการแก้เกมของสล็อต นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลในเกมนี้ก็ไม่น่าประทับใจพวกเขาพึ่งพาลูกตั้งเตะมากเกินไปขาดกองหน้าตัวเป้าที่เฉียบคมและอาร์เตต้าก็ยังคงภักดีกับผู้เล่นบางคนมากเกินไปจนทำให้ทีมขาดความหลากหลาย ในทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิล 2-0 ด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าโดยโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ทำประตูได้อย่างสวยงาม จากผลงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทำให้ความหวังในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลแทบจะดับสลายโดยเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายสำหรับเดอะกันเนอร์ ด่วนเดอะไวท์ยอร์กฟันธงพาเมอร์อาจซบลิเวอร์พูลแทนซาลาห์ แดงหงแดงจับตาดาวรุ่งสิงห์บลูหากบังโมอำลาถิ่นแอนฟิลด์ เดอะไวท์ยอร์กนะครับอดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อว่าโคลพาเมอร์ดาวรุ่งเชลซีอาจย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลในอนาคตหากโมซาลาห์ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ พาเมอร์ในวัย 22 ปีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนับตั้งแต่ย้ายจากแมนซิตี้มาร่วมทัพสิงห์บลูเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนร่วมกับประตูมากถึง 33 ลูกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้เชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกากำลังดิ้นรนเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าขณะที่โคพาเมอร์เองก็ฟอร์มตกลงไปยิงประตูไม่ได้มาแล้ว 7 เกมติดต่อกัน แม้จะมีกระแสข่าวลือที่ว่าพาเมอร์อาจจะย้ายทีมหากเชลซีพลาดไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เดอะไวท์ยอร์กก็มองว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะเรียกร้องให้ย้ายออกจากเชลซีถ้าไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่ฤดูกาลเดียว เขายังเด็กมากและเขาเพิ่งย้ายมาและพลิกผันอาชีพจึงกลายเป็นกำลังสำคัญทำให้เขาจะต้องย้ายออกจากสโมสรที่เขาเป็นตัวหลักด้วยล่ะ แล้วเขาจะไปไหนถึงจะได้เป็นผู้เล่นตัวหลัก ลิเวอร์พูลน่ะเหรออาจจะนะถ้าโมซาลาห์ย้ายออกไปนั่นอาจเป็นสิ่งที่พวกเขามองหาดังนั้นจับตาดูเรื่องนี้ไว้ให้ดีถ้าซาลาห์ย้ายออกไป อนาคตของซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงไม่มีความแน่นอนแม้ว่าเจ้าตัวจะยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนร่วมกับประตูมากกว่า50 ลูกในทุกรายการและเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูล เดวิดยองก็มองว่าโคพาเมอร์มีสถานะคล้ายๆกับซาลาห์ที่เชลซีซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไป ไม่มีเหตุผลที่มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าซาลาห์ย้ายทีมไม่งั้นเขาจะย้ายออกจากเชลซีทำไม เขาเป็นตัวหลักของสโมสรเขาได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำคัญแต่ถ้าพลาดแค่ปีเดียวมันจะกลายเป็นปัญหาสำหรับโคพาเมอร์เลยเหรอปีหน้าถ้าเชลซีกลับมาทำงานหนักและคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ทุกอย่างก็จะดีสำหรับพาเมอร์ ผมเชื่อจริงๆว่าสโมสรเดียวที่อาจจะดึงดูดเขาได้คือลิเวอร์พูลและถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องปล่อยซาลาห์ออกไปก่อน ด่วนเนวิลเบรกเจมี่ กาเลเกอร์ชี้ลิเวอร์พูลอาจแชมป์ติดถ้าหากรั้งซาลาห์ฟันไดไม่อยู่ ตำนานหงแดงมั่นใจลิเวอร์พูลชิวแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่พี่เนฟเตือนอนาคตสตาร์ดังยังไม่แน่นอน เจมี่ กาเลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจว่าหงแดงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าโดยเชื่อว่าอาร์เนอ สล็อตจะเข้าใจนักเตะและจุดอ่อนของทีมได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นไปอีกฤดูกาลหน้าจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะทำนายว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ต้นฤดูกาลผมเชื่อจริงๆว่าลิเวอร์พูลจะทำได้อีกครั้งอาร์เนอ สล็อตจะรู้จักผู้เล่นเหล่านี้ดีกว่าปีที่แล้วและเขารู้จุดบกพร่องของทีมเจมี่ กาเลเกอร์กล่าวในรายการ The Overlap ผมตื่นเต้นที่เขาจะปรับปรุงทีมว้าวมันเยี่ยมมากที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสแซงแมนยูในเรื่องจำนวนแชมป์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับแกรี่ เนวิลอดีตปากหลังแมนยูก็มองว่าอนาคตของโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์จะเป็นปัจจัยสำคัญโดยกล่าวว่าผมคิดว่ามีข้อแม้นะที่สำคัญมากถ้าซาลาห์และฟานไดค์ย้ายออกไปคุณจะไม่พูดแบบนั้นถ้าพวกเขาอยู่ต่อผมเห็นด้วยกับคาร่าว่าลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการเสริมทัพแต่ถ้าฟานไดค์ย้ายไปมันจะเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่มาก ทั้งนี้ซาร่า ฟานไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะหมดสัญญาในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้และทั้ง 3 คนล้วนเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ถึงแม้เนวิลจะแสดงความกังวลแต่เจมี่ กาเลเกอร์ยังคงมั่นใจว่าซาร่าและฟานไดค์จะต่อสัญญากับหงส์แดงโดยกล่าวว่าผมไม่เห็นสถานการณ์ที่ผู้เล่น2คนนี้จะไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงในฤดูกาลหน้าผมไม่เห็นว่าใครจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มันจะเป็นฝันร้ายสำหรับลิเวอร์พูล เพราะเรากำลังพูดถึง2ผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลพวกเขาอาจจะติดท็อป 5 หรือท็อป 6 ของผู้เล่นที่เคยสวมเสื้อลิเวอร์พูล หงแดงได้พัก 7 วันเต็มก่อนบุกเยือนเปเอสเช แม็กอลิสเตอร์เผยนักเตะเหนื่อยล้าหลังกลำศึกหนัก หลังจากลงเล่น 5 นัดในพรีเมียร์ลีกภายใน 15 วัน นักเตะลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ก่อนบุกเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของหงแดงเปิดเผยว่าเราต้องการพักผ่อนอย่างแน่นอนเราคุยกันแล้วเรารู้สึกเหนื่อยล้าสัปดาห์นี้คงจะดีถ้าได้พักผ่อนและหยุด 2-3 วันขอบคุณอาร์เนอร์สล็อต ลิเวอร์พูลภายใต้คุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บไป 11 คะแนนจาก 5 เกมหลังสุดทิ้งห่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 ถึง 13 คะแนน อย่างไรก็ตามนะครับโปรแกรมที่หนักหน่วงส่งผลให้นักเตะหลายคนมีอาการล้าโดยสล็อตใช้งานผู้เล่น 19 คนในช่วง 15 วันที่ผ่านมามีเพียงเฟเดริโก เกียซ่าที่ยังไม่ได้โอกาสลงสนาม ล่าสุดลิเวอร์พูลมีเวลาพัก 7 วันเต็มก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 กับเปแอสเชในวันพุธที่ 5 มีนาคมซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าสำหรับหงแดงในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและเตรียมความพร้อมสำหรับเกมสำคัญ สล็อตกล่าวว่านักเตะจะได้หยุดพัก 2 วัน วันเสาร์เราจะกลับมาฝึกซ้อมและโฟกัสที่เปแอสเชมากกว่าตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผมอยากลงเล่นในเอฟคัพเพราะฮาวิเอเลียต จาเรลคอนซาเฟลิโกเคียซ่ามันคงจะดีสำหรับพวกเขาถ้าเล่นลงเล่นแต่เราตกรอบไปแล้วลิเวอร์พูลจะเดินทางไปปารีสในวันอังคารหลังการฝึกซ้อมที่แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์โดยสล็อตและนักเตะจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในช่วงเย็นวันเดียวกัน ก็ได้พักกันช่ำๆนะฮะ 7 วันเต็มๆนะฮะเตรียมพร้อมเตรียมจวด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ